มีปุจฉาชีวิตมานะครับท่านหลวงปู่ บอกว่าผมท้อแท้กับชีวิตมากทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัว กับภรรยาก็ทะเลาะมีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำพอพ่อกับแม่มาเห็นก็ทำให้ท่านหดหู่ผมจะบาปไหมผมเคยคิดจะฆ่าตัวตายอยากให้หลวงปู่หาทางออกให้หน่อย
บวช
บวช
แต่ไปวัดอื่นนะลูก
บวชมีหลายแบบ
บวชบวช
บวชแล้วเรียนบวชแล้วไม่เรียนไม่เรียนไม่บวช
บวช คือคนเราบางทีบางครั้งถ้าไปยึดมากนะ มันมีอวิชชาแล้วก็ต้องมี สังขารการปรุงแต่ง มันก็จะมี วิญญาณการรับรู้และตามมาด้วยกระบวนการอุปทานความยึดถือตัณหาความทะยานอยากมันก็จะตามเยอะแยะเพราะงั้นถ้าเรามีวิชาเสียบ้างคือมีความรู้เสียบ้างเนี่ยเราจะมองโลกให้ทะลุปรุโปร่งได้ มองปัญหาได้อย่างละเอียดแจ่มแจ้ง พวกเราเป็นแค่นี้เราบ่นเราว่าแย่แล้ว ถ้าเป็นอย่างหลวงปู่ว่าคงตายกันหมดแล้ว เอาจริง กฐินเมื่อกฐินปีนี้ได้เท่าไหร่ ฮะ กฐินปีนี้12
วันที่ผมแจ้งยอดวันนั้นตอนบ่ายโมงกว่า11 ล้านกว่าแต่ผมเชื่อว่ายอดมันยังไม่สุทธิไง
กฐินปีนี้ได้12 ล้าน ได้12 ล้านแล้วไม่รู้ไม่จ่ายไปเท่าไหร่18 ล้าน ถ้าเป็นพวกมึงตายไปแล้ว นี่อาตมายังนั่งอยู่ได้ก็ยังถือว่าอยู่ได้แหละ เมื่อเดือนที่แล้ว ยังไม่ได้ไม่ดีไม่จ่ายอะไรก็ยังปาเข้าไป9 ล้าน แต่ยังถ้าเป็นพวกมึงก็ตายไปแล้วผูกคอตายไปแล้วกูยังอยู่ได้หัวเราะได้แสดงธรรมได้พูดได้ทำงานสารพัดได้ตอบปัญหาชาวบ้านได้ เพราะมีปัญญามีวิชาเนี่ย เพราะมีปัญญามีวิชามันจะมองปัญหาได้อย่างทะลุปรุโปร่งรู้จักวางในเวลาที่ควรวางยึดในเวลาที่ควรยึดผูกในเวลาที่ควรผูก ไม่เอาปัญหามาเป็นนายใจเป็นเจ้าของหัวใจไม่งั้นถ้าเป็นคนอื่นแล้วโอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับดิ้นหลังกลับก็สลบอยู่นั่นแหละไม่หลับสักที ดังนั้นปัญญาสำคัญยิ่ง ปัญญาวิชามันจะช่วยแก้ปัญหาได้สรรพทุกสรรพสิ่งนะลูก มันจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรวางได้อะไรยึดถือเวลาไหนควรวางเวลาไหนควรยึดเวลาไหนควรผูกเวลาไหนควรปล่อย หลวงปู่ว่าหัวถึงหมอนก็หลับแล้ว มีอาหารก็กินเฉพาะที่ร่างกายมันต้องการ แต่วันนี้ที่เขานิมนต์ให้มาฉันโต๊ะจีนไม่มาฉันก็เพราะกลัวพระฉันไม่อิ่ม อ้าวก็เมื่อวันพฤหัสเขามาเลี้ยงกัน เราไม่มาอยู่เขาก็คุยกันว่าโอ้โหวันนี้ฉันอิ่ม เพราะเราไม่อยู่ไง
อ๋อฉันอิ่ม
ฉันอิ่มแต่ถ้าเราอยู่นี่คือฉันเป็นคนฉันน้อย
ครับ
ฉันน้อยไม่ใช่ฉันเร็วฉันน้อย ฉันน้อยก็มันก็เสร็จเร็วธรรมชาติเพราะคนมันฉันน้อยอ่ะไม่ได้มานั่งเคี้ยวเอื้อง ไอ้โต๊ะอื่นเนี่ยมันยังไม่หมดเลยยังไม่จบเลยเราอิ่มแล้วเราก็นั่งมองมันพอมันเห็นว่าเรานั่งมองมันก็อิ่ม เลิก
โดยปริยาย
เราก็เลยเกรงใจเขาไงก็เลยไม่กล้ามานั่งฉันกับเขา เนี่ยฉันน้อยบางทีเขาทำข้าวต้มไปเช้าๆเนี่ยฉันจะตักแต่น้ำข้าวต้มแต่เนื้อข้าวต้มฉันไม่ค่อยตัก ตักฉันแต่น้ำข้าว ไม่ค่อยชอบฉันอะไรเยอะแยะเพราะเราก็จะดูว่าสุขภาพวันนี้เราท้องอืดไหม ร่างกายเราขาดสารอาหารอะไรเราก็จะทอด เอาตรงนั้นเท่านั้น ไม่ได้แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง3 นาที5 นาทีฉันเลิกแล้ว ฉันน้ำข้าวต้มมันจะอะไรมากซดๆคั่วๆก็จบแล้ว เราว่าพวกเขามันประมาณว่าโภชเนมตังยุตุงอ่ะ
ตุงไว้ก่อน
เอาปรุงเป็นประมาณน่ะเราก็เลยแหม ให้เขาฉันนั่นแหละแล้วก็ฉันของเราตามเหตุตามปัจจัย
แต่เขาสากลมากนะ
ทำไม
พระรูปอื่นเนี่ยนินทาพระเขาไม่วาง
ทำไม
คือเขาจะมองประธานเป็นหลักไงถ้าประธานวางช้อนเมื่อไหร่ก็คงจะต้องเลิกนะ เพราะฉะนั้นท่านต้องช้าลง
คือบางองค์เขาเพิ่งจะมานั่งเนี่ยเราวางช้อนแล้วอ่ะ
ฉันเลยไม่อิ่มเลย เอาละครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่ปุจฉามานะครับใช้ปัญญาใช้วิชาชีพหรือเมตตา
ใช้ปัญญา อย่าไปอยู่กับปัญหาถ้าเราอยู่กับปัญหาเราจะโดนปัญหาครอบงำไม่ต้องอยู่กับปัญญาแล้ววิธีทำให้เกิดปัญญาทำยังไงเดี๋ยวสักพักเขาก็จะสอนให้เกิดปัญญาหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ไปทองผาภูมิไปฝึกปัญญาไปรับปัญญาให้คมให้กล้าให้แกร่งให้แข็งแรงเพื่อจะเอามาบริหารจัดการชีวิตเราแล้วเราจะได้ไม่ต้องโดนปัญหาถาโถม
ครับ
แล้วก็ทับเราจนกระทั่งเราอึดอัดอยากฆ่าตัวตายชีวิตหลวงปู่ไม่เคยเห็นปัญหาไม่เคยกลัวเพราะมีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงเรามีปัญญาพอที่เราจะแก้ปัญหาได้ ไม่ได้หวาดกลัวไม่ได้สะดุ้งผวา เมื่อเช้าก็เซ็นจ่ายเมื่อกลางวันก็เซ็นจ่ายบางวันเซ็น2 เวลา เช้ากลางวันเช้ากลางวัน นี่ก็ ทำได้ไม่มีปัญหา